สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันธุ์พืชบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเหล็กตอนตี 1วันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะยังคงปกคลุมอยู่บริเวณทางด้าน ประเทศไทยตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะประกอบกับมีพายุไซโคลนซินยานนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งยังคงส่งผลนะคะให้ทางด้านภาคใต้ตอนล่างค่ะยังคงมีฝนอยู่นะคะโดยมีฝนหนักได้ในบางพื้นที่แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นพายุไต้ฝุ่นโคโตะนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ต่อมานะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมค่ะเล็กตอน 9:10 น.วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะมีเมฆมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมตั้งแต่ตอนล่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะแล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็ตรงจังหวัดสงขลานะคะจังหวัดปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนพวกนี้นะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมของในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะกลุ่มที่อยู่ที่นครแล้วก็กลุ่มที่อยู่ที่สงขลายะลานะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสตูลแล้วก็ตอนบนของประเทศมาเลเซียค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเรียกว่าวัดได้ 31.7 องศาเซลเซียสที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 16.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าเรียกว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าเรียกว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจวัดฝนได้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะแล้วก็มีฝนหนักบางสถานี ซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาวัดได้ 60.3 มิลลิเมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน ทำให้วันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะยังคงมีฝนนะคะอยู่บ้างนะคะในบางพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะทางด้านตอนล่างๆของภาคนะคะโดยอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ส่วนทางด้านตอนบนของภาคนะคะยังคงมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าค่ะ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรค่ะ จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 20% ของพื้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงนะคะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่ จังหวัดสงขลาแล้วก็ปัตตานีค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ แล้วก็จังหวัดยะลานราธิวาสค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองนะคะลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่ตกหนักนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขาได้นะคะในระยะนี้ค่ะ ส่วนคาดหมายอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 17 ถึง 26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 28 ถึง 32 องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้ค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือโดยความระมัดระวังแต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก7วันข้างหน้าค่ะตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงสุราษฎร์ธานี ตลอด7วันข้างหน้านี้ค่ะการกระจายตัวฝนอยู่ที่ประมาณ 20-30% ของพื้นที่ แล้วก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ตลอดช่วงค่ะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ การกระจายตัวตลอด7วันข้างหน้านี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บ้างนะคะในบางพื้นที่นะคะในวันนี้ค่ะ27แล้วก็28พฤศจิกายน 2568นะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ตอนหลังๆของภาคค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน